การเรียนรู้พระกรุเมืองกำแพงเพชร ซึ่งพระกรุเมืองนี้จะมีพระที่สร้างขึ้นมากมายกว่า100กรุทั่วเมืองกำแพงเพชร และกรุในฝั่งลานทุ่งเศรษฐีก็มีพระกรุมากกว่า10กรุเจดีย์การจะดูว่าพระองค์ไหนขึ้นกรุฝั่งลานทุ่งเศรษฐีมีเคล็ดลับวิธีเรียนรู้จุดที่เราควรเข้าใจคือพระกรุฝั่งลานทุ่งจะโดนน้ำท่วมถึงทุกปี พระกรุนี้จึงมีความแตกต่างจากกรุฝั่งเมืองชากังราวที่น้ำไม่ท่วมกรุ ผิวด้านหลังจะมีลักษณะมันหนึบนุ่ม เพราะผ่านความร้อน ความชื้นมายาวนานกว่า 600 ปี เนื้อดินของพระแท้จะมีว่านยาและเกสรดอกไม้ ผสมอยู่เป็นจำนวนมาก เนื้อหาจึงมีลักษณะคล้ายเนื้อมะขามเปียก ซึ่งในฝั่งเมืองชากังราวไม่มีและพระปลอม จะทำเนื้อหาเก่าแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับ รอยตัดตรงขอบข้างของพระกรุเมืองนี้ก็สำคัญเช่นกัน เพราะขั้นตอนการผลิตจะกดแม่พิมพ์ลงบนเนื้อดินที่จัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม คล้ายกับการกดตรายางลงบนกระดาษ พอกดแม่พิมพ์เต็มเนื้อดินแล้ว จึงนำมาตัดออกที่ละองค์แล้วแต่งขอบข้างให้โค้งมนสวยงาม ผิวพระชุมกอแท้ๆจะมีเนื้อดินมันใสสีแดงอมดำ คราบกรุจะเป็นผิวเปลือกดินสีส้มแห้งๆ ตามซอกลึกจะมีคราบระดำและคราบตะกรันของปูนแคลเซียมในดิน จับตามจุดต่างๆ ซึ่งในพระปลอม เนื้อหาจะเป็นโทนเดียวกันทั่วทั้งองค์พระทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ผิวด้านหลังองค์นี้เนื้อหาจะผ่านการขัดเช็ดผิวมาแล้ว ด้วยผ้า ซึ่งการเช็คผิวพระก็เพื่อดูมวลสาร และธรรมชาติความเก่าของพระเราจะเห็นเนื้อพระมีคราบเปลือกผิวสวยงามขอบข้างของพระองค์นี้ จะหนากว่าองค์แรกมากรอยตัดจะยังดูไม่เรียบร้อย แต่มีความสวยงาม ซึ่งเรามองว่าหายากกว่าพระทั่วไป เพราะมีเอกลักษณ์ของพระแท้ที่สวยเก่าแท้ แบบนี้ไม่ได้พบเจอกันง่ายๆ ขอบคุณที่ทุกท่านฟังจนจบคลิป หวังว่าความรู้แบบนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ถ้าความรู้นี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ